ขูดน้ำแข็งค่ะตอนเช้าเบิ่งที่พี่น้องคุณน่ะ โอ้ ว้าแม่นสิบ่ ศูนย์องศากับเป็นน้ำแข็งแล้วจ้า ขอมาฟังหน่อยก่อน นี่ยังบางเด้อค่ะเด้อนี่ น้ำแข็งขันหนาวจักหน่อยนี่เว้ย สิบเซนสิบห้าเซน ขูดกันแขนหลากไปขางนึง <laughs> ซ้ายว่ามืออื่นบ่ศูนย์องศาดอกแม่ว่าซ่านก็เลยบ่ได้ใส่อัน แนวล็อกหน้ารถจ้ะพี่น้อง นี่ ขอบขอบนี้หน่อยนึง ขอบหน้าต่าง ขูดออกจักหน่อยนะ เดี๋ยวมันแนมบ่เห็นยามรถเขาสวนมาขางทาง ด้านหลังให้เขา อันนี้เอาเขาทำความห่อนแป๊บเดียว แต่ทางหน้ามันเราต้องขี่เนาะส่วนมันจะห่อน นี่ค่ะ สำคัญฝั่งคนขับนี่คือกัน โอเค ไปทำงานเลยค่ะ สวัสดีตอนเช้าอีกวันนะคะ ฟูชิลีก็สิไปทำงานตามปกติจ้ะ วันนี้วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ที่เท่าไหร่ล่ะ สิบแปดบอกพี่น้องหรือสิบเก้า สิบเก้าตัวเนาะ <laughs> ลงมือลงเว้น สิบเก้าจ้ะ แต่เบิ่งที่ละคนนะ เออ นี่ค่ะ คนนะ มังหันขูดเข้ามาละจ้ะ นี่ โอ้ย คนมัว หลังคากะปูนน้ำแข็งเต็มเลยจ้ะ หลังคารถ อืม ค่ะ โอ้ย ต้องรอให้ไอ้ ฝ้าหมอกที่เขาติดกับไอ้หน้ารถ มัน หายไปก่อนเขาสั่นมันจะขับบ่ได้แนมบ่เห็นทางค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ เสียงพัดลมต้องเป่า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  ฝั่งทางนั้นเริ่มหายไปแล้ว แต่ฝั่งทางนี้คือสาแต่ฝั่งคนขับก็ได้ อืม นี่จ้ะ มาทักทายค่ะ ทักทายพี่น้องนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยทุกคนค่ะ ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะคะ คลิปสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความรักความคิดถึงพี่ๆน้องๆนะคะ ชาวยูทูบเบอร์ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ